สวัสดีนะครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Let's FPL นะครับสำหรับใน อี พี นี้ก็จะก้าวเข้าสู่ Gameweek ที่ สาม แล้วนะครับ ก่อนไปดูใน Gameweek ที่ สาม เนี่ยเดี๋ยวผมมารีวิวใน Gameweek ที่ สอง ให้เพื่อนๆทราบกันก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นใน Gameweek ที่ สอง บ้างนะครับ เริ่มต้นกันที่ทีมของผมก่อนนะครับ อย่างใน Gameweek เนี้ยก็เป็น Gameweek ที่ผมค่อนข้างจะพอใจนะครับ เกณฑ์การตั้งเป้าของผมก็คือชนะค่าเฉลี่ยไปในทุกๆ week นะครับ week เนี้ยผมได้ หกสิบสี่ คะแนน ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด คะแนน ก็ชนะค่าเฉลี่ยมา เจ็ด คะแนนก็ถือว่าค่อนข้างจะพอใจนะครับสัปดาห์นี้ส่งผลให้ผมมีคะแนนรวม หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับแล้วก็ overall rank เนี่ยก็ได้ลูกศรเขียวนะครับสัปดาห์นี้ week ที่แล้วเนี่ยผมอยู่สามล้านสองกว่าๆเนาะ week นี้ขยับขึ้นมาสองล้านห้ากว่าๆก็ถือว่าขึ้นมา เจ็ดแสน อันดับก็ถือว่าค่อนข้างจะพอใจนะครับแล้วก็ในวันที่อัดคลิปนะครับมูลค่าของทีมผมมาขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยจุดสอง นะครับลองไปดูในรายตัวของทีมผมกันบ้างนะครับว่าเป็นยังไงในเกมรับเนี่ยมาติปบาดเจ็บนะครับไม่ได้ลงสนามก็ถูก auto pick ไปนั่งสำรองนะครับเกมรับ สี่ คนถ้ารวมโกนะครับเอเดอร์สันได้ หก คะแนนริสเจมได้ เจ็ด คะแนน ก็ถือว่าเป็น สอง คนที่ทำคะแนนในเกมรับของทางผมนะครับส่วนเบนไวท์เนี่ยได้ หนึ่ง คะแนนดาโลไม่ได้คะแนนนะครับตัวดาโลเนี่ยน่าจะเป็น asset ในเกมรับที่ดูจะไม่ค่อยมีประโยชน์ในทีมผมแล้วนะครับถ้าจาก สอง นัดที่ผ่านมาแล้วก็จากฟอร์มการเล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่ค่อนข้างจะทำปวดหัวเลยทีเดียวกองกลางเนี่ยอัดลงมา ห้า คนเพราะว่า auto pick แทนมาติปนะครับซึ่ง ห้า คนนั้นจริงๆก็ทำคะแนนอยู่ สอง คนนะมาติเนลลี่ได้ แปด คะแนน ราฮิมสเตอร์ลิงได้ ห้า คะแนน ส่วน Captain มหาชน Salah ก็ได้ สอง คะแนนใส่ Captain ก็เป็น สี่ คะแนนนะครับก็ถือว่า Captain week นี้ผม blank ไปนะครับอีก สอง ตัวก็เป็นมาเลสมาเลสเนี่ย Gameweek หนึ่งอ่ะผมค่อนข้างจะกังวลกับเขาเพราะว่า game time เขาไม่ได้ลงนะครับส่วนเกมเนี่ยเขาได้ลง เก้าสิบ นาทีเลยก็ถือว่าค่อนข้างอุ่นใจขึ้นมา ส่วนอันเดรสเนี่ยลงมาแทนมาติปก็ได้ สาม คะแนนนะครับก็ถือว่ายังโอเคนะลงมาแทนได้ สาม คะแนนไปดูเกมรุก สอง คนนะครับกองหน้าคู่ของผมเป็น Jesus กับแฮร์รี่ Kane จริงๆทำประตูทั้งคู่เลยนะ ยิ่งเฉพาะ Jesus นี่กดไป สิบเก้า คะแนนเลยนะครับถือว่าค่อนข้างจะเยี่ยมยอดเลยนะครับแฮร์รี่ Kane กดไป แปด คะแนนนี่ก็ถือว่าค่อนข้างจะพอใจสำหรับผมเพราะเนื่องจาก Gameweek แรกก้าวมาสู่ Gameweek ที่สองเนี่ยช่วงระหว่างก่อน Gameweek ที่สองเนี่ยหลายๆคนก็ transfer แฮร์รี่ Kane ออกไปไปใส่ Haaland นะครับซึ่ง Haaland สัปดาห์นี้ก็ไม่ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน ผมก็รู้สึกว่าเออการไม่เปลี่ยนแฮร์รี่ Kane ของผมเนี่ยก็ยังโอเคอยู่นะแอบปลอบใจตัวเองอยู่เล็กๆนะครับอันนี้ทีนี้ก่อนจะไปดูการจัดตัวใน Gameweek ที่ สาม ของผม ผมขอลองมา summary คร่าวๆใน Gameweek ที่ สอง ว่าผมเห็นอะไรบ้าง ผมอาจจะดูไฮไลท์ในบางคู่ที่เป็นไฮไลท์การทำประตู แล้วก็มีนั่งดูเต็มเกมย้อนหลังของในบางคู่นะครับ คู่แรกวิลล่า สองหนึ่ง เจอเอเวอร์ตันเนี่ย ส่วนตัวผมมองแล้วไม่มีอะไรเป็นประเด็นที่ผมจะจับมาวิเคราะห์ในมุมของ FPL ให้เพื่อนๆนะครับ คู่นี้ผมขอข้ามไปก่อน คู่ที่ สอง สี่สอง ระหว่างอาร์เซนอลกับเลสเตอร์นะ คู่นี้ผมจับใจความสำคัญในมุมของ FPL ได้ก็คือ Jesus เนี่ยเป็นมหาชนแน่นอน ownership เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสูงมากๆเป็นประวัติศาสตร์อยู่แล้ว แล้วก็ทำไป สิบเก้า คะแนนเนี่ยเรียกได้ว่ายอดเยี่ยมนะครับ ใครที่เป็นคนกลุ่มน้อยที่ไม่มี Jesus ผมว่าต้องเอาเข้ามาแล้วนะ เดี๋ยวมันจะพลาดอะไรไปในหลายๆอย่างส่วนอีก สอง คนที่ผมจะขอพูดถึงของอาร์เซนอลคือมาติเนลลี่นะครับ ราคาเนี่ยถูกกว่าซาก้าเนี่ยตอนเริ่มต้นสองล้าน ตอนนี้รู้สึกว่าจะเหลือล้านกว่าๆนะ เพราะมาติเนลลี่เนี่ยราคาขึ้นมาระดับหนึ่งละ ส่วนซาก้าเนี่ยแปดล้านเนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน ส่วนตัวผมถ้าใครมี สอง ตัวนี้อยู่แล้ว ถ้าจะต้องสวิตช์ออก หนึ่ง ตัวเนี่ยสวิตช์ซาก้าออกได้นะ แล้วเอาเงินไปทำอย่างอื่น เพราะว่า budget แปดล้านเนี่ยทำอะไรได้หลายอย่างเลย ส่วนใครที่ยังไม่มีทั้ง สอง คนเลย ผมแนะนำให้ต้องซื้อมาสักคนหนึ่งนะ เพราะว่าเกมรุกอาร์เซนอลเนี่ยค่อนข้างจะแบบวูบวาบวูบวาบทำประตูได้เยอะอยู่เหมือนกัน ตั้งแต่ช่วง pre-season มาละ ส่วนอีกคนหนึ่งของเลสเตอร์เนี่ยผมมองไปที่แมดดิสันนะครับเขาฟอร์มดีมาจากฤดูกาลที่แล้วช่วงปลายๆฤดูกาลเนะยิงต่อเนื่องมาแหละเป็นชิ้นเป็นอันเป็นกอบเป็นกำอยู่สำหรับคะแนนของแมดดิสันฤดูกาลนี้ก็มีส่วนร่วมในหลาย ๆ เกมในหลาย ๆ ประตู ผมมองว่าการสวิตช์เงินจากซาก้ามาแมดดิสันแมดดิสันก็เป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างจะโอเคนะครับแต่โปรแกรมช่วง สองสาม นัดถัดไปรู้สึกว่าเลสเตอร์จะเจอทีมแข็งอยู่นะ ก็หาจังหวะเอาเข้ามาได้นะครับเพื่อนๆสำหรับแมดดิสันนะคู่ถัดมาเป็นไบรตันเสมอกับนิวไป ศูนย์ศูนย์ นะครับ ในคู่นี้ส่วนตัวนะเพื่อนๆผมมองว่าผมจับใจความได้ในเกมรับของทั้งคู่เลยนะ ซึ่งถ้าจะเอาในมุม FPL เกมรับของไบรตันเนี่ยก็คงหนีไม่พ้นซานเชสนะครับ แล้วถ้าเป็นเกมรับของนิวคาสเซิลผมก็ยังมองเหมือนเดิมกับที่แนะนำไป week ที่แล้วนะฟาเบียนแชร์ที่ สี่จุดหก ล้านเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มค่านะครับ แล้วก็นิวคาสเซิลเก็บ clean sheet มาได้เรื่อยๆนะ ฟอร์มดีมาตั้งแต่ปลายฤดูกาลที่แล้วแล้วด้วย ถัดมา สี่ศูนย์ ของแมนซิตี้กับบอร์นมัธนะครับ ผมมองว่าแมนซิตี้เนี่ยนอกจาก Haaland ที่เป็นตัวยืนในแดนหน้า แล้วเขาก็เป็นตัวพรีเมียมใน FPL นะครับ ผมยังรู้สึกว่าตัวพรีเมียมอีกตัวหนึ่งก็คือเควินเดบรอยน์ค่อนข้างจะอิสระมากๆ เมื่อก่อนเล่นเป็น false nine ของแมนซิตี้เนี่ยทำให้การจ่ายบอลในแนวลึกของเดบรอยน์เนี่ยไม่มีกองหน้ารับบอลอาจจะต้องเล่นทำชิ่งหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ในทุกวันนี้เควินเดบรอยน์มีกองหน้าที่เป็นตัวเป้าแบบเรียกได้ว่ากระสันจะทำประตูการจ่ายบอลในแนวลึกที่เป็นอาวุธหลักเป็นความถนัดของเดอะบรอยน์อ่ะผมมองว่ามันแบบอันตรายมากเลยนะ แล้วเดอะบรอยน์ก็ยังเติมสูงด้วย ทั้งจ่ายบอลเชิงรุกทั้งขึ้นไปทำประตูเอง ผมมองว่าอันตรายพอๆกับ Haaland เลย ใครที่ตัดสินใจไม่มี Haaland ผมว่าเควินเดอะบรอยน์เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะ แต่ด้วยราคาที่ สิบสองจุดหนึ่งอ่ะมันพรีเมียม เพื่อนๆอาจจะต้องชั่งใจว่ากองกลางพรีเมียมเนี่ยยัดเข้ามาได้หรือเปล่านะครับ คนที่สองเนี่ยผมเล็งมาหลายนัดแล้ว ผมอาจจะต้องรอความชัดเจนของแบร์นาโดซินวาในการย้ายทีมก่อนนะ ถ้าแบร์นาโดซินวาค่อนข้างจะชัดเจนในการย้ายทีมอ่ะกุนโดกันอ่ะเป็นตัวเลือกที่ผมเล็งไว้อันดับต้นๆเลย ถ้าเพื่อนๆจำได้ สอง ฤดูกาลก่อนนู้นกุนโดกันเป็นดาวซันโวของแมนซิตี้เลยนะครับในในสองฤดูกาลก่อนนู้นเนาะที่กองหน้ายังใช้เฟอร์รานตอเรสยังเป็น false nine อยู่อะผมไม่แน่ใจเรื่องสถิติลึกๆนะ แต่ผมรู้สึกว่าการจับบอลของกุนโดกันทีไรสัมผัสบอลสุดท้ายเขาอยู่ในกรอบเขตโทษในจุดอันตรายตลอดเลย ส่วนตัวผมเองอะผมชอบกุนโดกันมากๆนะ แต่เพื่อนๆรอข่าวความชัดเจนของแบร์นาโดซินวานิดนึง ถ้ากุนโดกัน game time confirm ว่าได้เล่นเยอะๆเนี่ยผมว่าน่าสนใจมากๆครับ ผมแอบเชียร์ลึกๆเลยกุนโดกันเนี่ยเป็นไปได้ในทีมผมอยากจะซื้อกุนโดกันเลยนะครับ คู่ถัดมาเซาท์แฮมป์ตัน สองสอง กับลีดคู่นี้ผมได้ดูเต็มเกมนะเซาท์แฮมป์ตันผมรู้สึกว่าผมยังไม่ได้ค่อยชอบตัวไหนของเซาท์แฮมป์ตันเท่าไหร่ ส่วนลีดเนี่ยผมรู้สึกว่าเทรนด์มันไปที่โรดิโก้นะครับ ซึ่งโรดิโก้เนี่ยก็จับบอลในพื้นที่อันตรายเป็นเหมือนตัวเข้าฮอสอะแต่ลึกๆแล้วอะซื้อไม่ซื้อมันก็ไม่ได้แพงกับ หกจุดหนึ่ง ในกองกลางตัวรุกที่มีโอกาสทำประตูนะครับโรดิโก้ก็ถือว่าเป็นตัวที่ผมอะ move เอาเข้ามาใน watch list แล้วก็อาจจะซื้อในเร็ววันนะครับติงนิดเดียวว่าแบมฟอร์ดเจ็บ แต่ผมไม่แน่ใจว่าการที่แบมฟอร์ดเจ็บไปเนี่ยมันจะเป็นจุดสำคัญที่ให้โรดิโก้ได้เติมขึ้นไปเล่นในเกมรุกมากขึ้นหรือเปล่า ยังไงก็เล็งๆโรดิโก้ไว้นะครับสำหรับลีด คู่ถัดมาวูฟศูนย์ศูนย์กับฟูลแลมอันนี้ผมไม่ได้ดูเกมด้วย แล้วก็รู้สึกว่าดูสถิติอะไรแล้วเนี่ยไม่สามารถจับมาวิเคราะห์ในมุม FPL ได้สักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นคู่วูฟกับฟูลแลมเนี่ยผมขอข้ามไปก่อน มาดูคู่เบรนท์ฟอร์ดสี่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดศูนย์อันนี้ขอวิจารณ์แบบ FPL เนาะอาจจะไม่บูลลี่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเท่าไหร่ ผลงานไม่ดีแล้วก็อาจจะต้องรอการเสริมทัพของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนาะส่วนเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยผมมองว่าอีวานโทนี่เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับเจ็ดล้านเขาจะเป็นกองหน้าเกือบจะแพงนะถ้าเทียบกับ Jesus แปดล้านเนี่ยก็ซื้อ Jesus คุ้มกว่า แต่ถ้าถอยราคาลงมาหน่อย เพื่อนๆไปเล่น หกจุดห้า มิโตวิหรืออะไรนะผมว่าขึ้นมา เจ็ด ล้านเล่นทูนี่เนี่ยค่อนข้างจะ make sure กว่าค่อนข้างจะแบบ confirm เรื่อง game time โอกาสยิงประตูได้เยอะไม่มีเกมกลางสัปดาห์หรือเกมยุโรปให้เล่นยังไงเขาได้ลง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับอีวานโทนี่ก็น่าสนใจคู่ หนึ่งศูนย์ Nottingham Forest ผมขอข้ามไปนะครับ ดูแล้วไม่มีสถิติอะไรในมุมของ Nottingham Forest ที่น่าสนใจเลย แล้วก็ผมรู้สึกว่าเวสต์แฮมนี่ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะในในฤดูกาลนี้ เขาอาจจะทุ่มเทกับบอลยุโรปกลางสัปดาห์หรือเปล่า เพราะว่าเขาจะเป็นทีมแรกของอังกฤษที่ไปเตะบอลยุโรปเลยนะ ก็ขอข้ามคู่ Nottingham Forest ไปก่อน คู่ถัดมา สองสอง สุดมันโค้ชจะต่อยกันนะครับ เชลซีกับสเปอร์เนาะ เอ๊ะทำไมเชลซีผมยังแนะนำเกมรับ เอารูปริสเจมขึ้นมา เอารูปคูคูเรย่าขึ้นมา ผมยังรู้สึกว่าเกมรับของเชลซีดีนะครับ ถ้าไม่นับนัดสเปอร์เสียสองลูกเนี่ย เกมรับของเชลซีค่อนข้างดี ริสเจมมีส่วนร่วมในเกมรุกค่อนข้างมากนะครับ คูคูเรย่าเนี่ยซื้อมาใหม่นัดแรกได้ลงไปแป๊บเดียว พอมา Gameweek ที่สองเนี่ยลงยาวๆเลย เป็นตัวตั้งเตะลูกเตะมุมด้วยนะ ผมก็เลยรู้สึกว่าคูคูเรย่าเนี่ยค่อนข้างจะน่าสนใจในผู้เล่น squad ของเชลซีที่จะเอาเข้ามาในทีมของเราเลยนะ ติดอยู่นิดเดียวตำแหน่งเขามีเบนชีเวลที่ค้ำอยู่ ถ้า rotation กับเบนชีเวลเนี่ยจะได้ลงเต็มหรือได้ลงถี่ขนาดไหนเนี่ยก็เป็น question mark อยู่ แต่ถ้าเกิดจะถอยไปเล่นเซนเตอร์ของเชลซีผมว่าเสี่ยงเล่นคูคูเรย่าไปเลยดีกว่า เพราะว่าคูคูเรย่าเนี่ยถ้าไม่เล่นตัววิงซ้ายเนี่ยผมว่าเขายังเล่นตัวเซนเตอร์ซ้ายได้นะแนะนำสองตัวเกมรับของเชลซีนะครับ ในเกมรุกตัวอื่นของเชลซีเนี่ยผมยังไม่รู้จะแนะนำตัวอะไร ในทีมตัวผมเองเนี่ยผมมีราฮิมสเตอร์ลิงอยู่ด้วย ก็ยังไม่แนะนำเพื่อนๆละกัน สเปอร์ส่วนตัวผม bias เลยนะครับ แนะนำคิง Kane เลยแฮร์รี่ Kane ตัวทีมผมก็มีแล้วก็รู้สึกว่าแฮร์รี่ Kane เนี่ยผลงานเขาปีปีหนึ่งเนี่ยเขาได้สองร้อยกว่าคะแนนเป็นตัวยืนอยู่แล้วล่ะ ผลงานจะดีบ้างไม่ดีบ้างก็ตามทีมกันไปแต่เขาก็ยังมีส่วนร่วมเนาะ เกม week แรกก็มีส่วนร่วม เกม week ที่สองก็มีส่วนร่วมยังไงประตูของแฮร์รี่ Kane ก็มีเป็นกอบเป็นกำทยอยทยอยไปนะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆซื้อตอนนี้ก็ถือว่าประหยัดไป หนึ่งแสนแล้วเนาะ เพราะว่าราคาลงมาจาก สิบเอ็ดจุดห้า เหลือ สิบเอ็ดจุดสี่ ก็ถ้าถามผมแนะนำใครอยู่ใน watchlist ก็แนะนำแฮร์รี่ Kane นะครับ คู่ หนึ่งหนึ่งลิเวอร์พูลกับคริสตัลพาเลซเนาะลิเวอร์พูลเนี่ยผมเชื่อว่าร้อยทั้งร้อยเนี่ยน่าจะมี Salah กันหมดละ อีกคนนึงในเกมรุกของลิเวอร์พูลที่น่าจะสนใจคือหลุยส์ดีอาร์ตครับหลุยส์ดีอาร์ตเกม week แรกเนี่ยวูบวาบมาก ยิงชนเสาชนคานเป็นว่าเล่น คะแนนไม่มีในเกม week แรกเพราะว่าดวงไม่มี ส่วนในเกม week ที่สองเนี่ยมีละ แล้วก็โหเลี้ยงหลบแม่งค่อนทีมยิงไกลเข้าไป ก็ถือได้ว่าเริ่มทำประตูได้ละ เริ่มจะกลับมามีสกอร์ทั้งตัวชีวิตจริง แล้วก็ใน FPL ด้วย ผมก็อาจจะแนะนำหลุยส์ดีอาร์สนะครับแปดล้านเนี่ยเพื่อนๆสวิตช์มาจากซาก้ามาเป็นหลุยส์ดีอาร์สเนี่ยก็ยังทำได้ สวิตช์มาจากเมสันเมาท์มาเป็นหลุยส์ดีอาร์สเนี่ยก็ยังทำได้ ส่วนคริสตัลพาเลซเนี่ยเขามีราชาของพาเลซคนเดียวก็คือซาฮาไม่สามารถแนะนำใครได้เลยซาฮาลูกหลุดเดี่ยวไปยิงเสาสองนี้ก็ถือได้ว่าตามมาตรฐานของซาฮาไม่เข้าสิเรียกได้ว่าผิดมาตรฐานเพราะฉะนั้นคู่ลิเวอร์พูลกับคริสตัลพาเลซผมก็คงมองไว้สองตัวนี้มาเข้า watchlist ของผมนะครับเกริ่นมาก็ตั้งเนิ่นนานละมาวิเคราะห์ในทีมผมบ้างทีมผมเนี่ยมี potential ที่จะขายออกไปเนี่ยสองตัวตัวแรกก็คือมาติบบาดเจ็บยังไงมีผู้เล่นหกล้านในทีมบาดเจ็บคุณต้อง trade ออกอยู่แล้วครับเงินหกล้านไปจมอยู่กับผู้เล่นคนเดียวในข้างสนามเนี่ยไม่คุ้มแน่นอนคนที่สองคือทรัพย์สินที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ใดๆเลยผลงานทีมก็ไม่ได้มีหวังสักเท่าไหร่ดาโลนะครับก็เลยคิดว่าจะขายดาโลถ้าขายช้ากว่านี้ราคาจะไหลลงกว่านี้อีกตัวหนึ่งที่ผมก้ำกึ่งก้ำกึ่งว่าจะขายก็คือลาฮิมเซอร์ลิงผมยังรู้สึกว่าเขาไม่ได้เล่นไม่ดีนะเขาได้เล่นเป็นหน้าเป้าด้วยผลงานก็พอจะใช้ได้แต่ว่าเงินสิบล้านที่ผมลงทุนไปเนี่ยมันควรจะดีกว่านี้ก็เลยรู้สึกว่ายังไม่ค่อยพอใจกับผลงานของลาฮิมเซอร์ลิงถ้าผมทำตามแผนนี้ปุ๊บผมคงจะต้องลบสี่เนาะเพราะผมเก็บ transfer มาสอง transfer ตัวรับที่ผมรู้สึกสนใจสองตัวที่จะเข้ามาแทนมาติปกับดาโลที่ผมเล็งไว้คือหนึ่งคายวอลเกอร์นะครับคายวอลเกอร์เนี่ยถึงแม้แมนซิตี้จะมีเซนแบ็กซ้ายตัวใหม่เข้ามาอาจจะมีการหมุน rotation ต่างๆแต่ผมรู้สึกว่ายังไงต้องเสี่ยงเอาคายวอลเกอร์เข้าไปก่อนถ้าไม่เสี่ยงเอาคายวอลเกอร์เนี่ยหลายๆคนคงมีดีอาร์อยู่สัปดาห์ที่แล้วดีอาร์โดนเปลี่ยนตัวนะครับเซนเตอร์โดนเปลี่ยนตัวเร็วเลยเพราะฉะนั้นผมมองว่าแมนซิตี้เนี่ยเสี่ยงทุกตัวแหละเพราะว่าเป๊ปเนี่ยขึ้นชื่อ rotation อยู่แล้วผ่านมาสอง gameweek เนี่ยโควต้าเปลี่ยนตัวมีห้าตัวนะเป๊ปแม่งเปลี่ยนห้าตัวตลอดเพราะฉะนั้นเล่นแมนซิตี้ตัวไหนก็เสี่ยงก็เลยเล่นตัวที่มีโอกาสในเกมรุกด้วยก็เลยมองไปที่คายวอลเกอร์ตัวที่สองเนี่ยแนะนำไปตอนต้นแล้วว่าผมสนใจคูคูเรย่าเนาะกองหลังเชลซียังไงอยากได้เกมรับเชลซีเนี่ยมาเพิ่มอีกตัวหนึ่งผมมีเกมรับเชลซีอยู่แล้วตัวหนึ่งไม่เป็นไรใส่สองตัวไปเลยได้ clean sheet เนี่ยจะได้คะแนนเยอะๆก็สนใจที่คูคูเรย่านะครับส่วนตัวที่สามถ้าจะมาแทนราฮิมเซอร์ลิงผมเงินไม่พอที่จะขึ้นไปถึง เค ดี บี นะครับผมอาจจะต้อง downgrade มันลงมาการจะให้ไปเมาส์ก็คงไม่ได้อยู่ทีมเดียวกันจะไปซาก้าก็คงไม่ได้เพราะว่าฟอร์มไม่ค่อยดีก็อาจจะมาเป็นที่คูรูเชสกี้หรืออาจจะไปเป็นที่แมดิสันแต่แมดิสันเนี่ย fixture ค่อนข้างยากนะครับอันนี้ก็เป็นตัวตายตัวแทนของการเปลี่ยนตัวผมเนาะผมมีสอง transfer เก็บ transfer มาไว้จาก week แรกนะครับถ้าไม่อยากลบสี่เปลี่ยนง่ายๆเลยตามแผนที่บอกเพื่อนๆขายมาติดขายดาโลเอาเงินที่ได้จากมาติดหกล้านเนี่ยคูคูเรย่าเงินส่วนต่างของดาโลที่จะต้องขยับขึ้นมาที่วอลเกอร์ก็ยังมีอยู่เพราะฉะนั้นผมคงจะเลือกแผนนี้ว่าเปลี่ยนมาติปออกเปลี่ยนดาโลออกซื้อคูคูเรย่าซื้อวอลเกอร์นะครับแต่ณเวลาที่อัดคลิปเนี่ยผมยังไม่ได้ทำ transfer นะเดี๋ยวผมขอดูความชัดเจนในหลายๆด้านแล้วเดี๋ยววันเสาร์เนี่ยผมก็คงจะทำ transfer นะครับกองกลางใส่มาสี่ตัวเหมือนเดิมเนาะ Salah มาติเนลลี่ ราฮิมเซอร์ลิงแล้วก็ริยาสมาเลสนะครับเป็นกองกลางสี่ตัวหลักในทีมของผมคู่หน้าเนี่ยไม่ได้คิดจะเปลี่ยนใดๆก็คือ Jesus กับเฮอริ Kane สำรองก็ยังเป็นสี่ตัวเดิมนะครับยังไม่ได้มีการสวิตช์สำรองแต่อย่างใด หน้าตาทีมก็คงจะเป็นประมาณนี้ ส่วนตัวผมเดานะครับว่าเพื่อนๆคงจะใส่ Captain ไปที่ Jesus เนาะเจอบอร์นมัธนัดที่แล้วบอร์นมัธโดนแมนซิตี้กดไป สี่ นัดนี้อาร์เซนอลมีโอกาสกด สี่ห้า ลูกเหมือนแมนซิตี้แหละ หรือไม่เพื่อนๆก็อาจจะมองไปที่ Salah เนาะเจอกับแมนยูที่ผลงานไม่ค่อยดี Salah มีโอกาสยิงเยอะเลยเพื่อนๆเพื่อนๆก็คงจะมองเป็นประมาณนี้กัน แต่สัปดาห์นี้ผมน่าจะแหวก Captain หน่อยเพราะเชื่อว่าหลายๆคนอ่ะไม่มีเฮอริ Kane แล้วหลายๆคนขายไปซื้อ Haaland แล้วนะครับส่วนตัวผมเองอาจจะต้องมองว่าผมอาจจะเล่นเสี่ยงสัปดาห์นี้ผมอาจจะใส่ Captain ผมอาจจะใส่ที่แฮร์รี่ Kane นะครับหนึ่งก็คือเตะในบ้านผลงานของสเปอร์เนี่ยยิงประตูเยอะเลยนัดแรกก็ยิงเยอะนัดที่สองเจอเชลซีก็ยิงสองยังไงเกมรุกของสเปอร์เนี่ยคมกริบแน่นอนถึงแม้วูฟจะเหนียวแต่ไม่เป็นไรผมมองว่าผมซื้อความเสี่ยงใส่สเปอร์ในบ้านตัวรอง Captain เนี่ยผมก้ำกึ่งระหว่าง Jesus กับ Salah แต่ยังไงผมขอใส่ Salah ไปก่อนแมนยูผลงานไม่ดีนะครับผลลิเวอร์พูลก็ไม่ได้ผลงานดีเกมรับก็ยังมีผิดพลาดอยู่บ้างแต่ยังไงแมนยูที่เป็นทีมบ๊วยผลงานไม่ดีเนี่ยทีมกำลังระส่ำระสายมีปัญหาภายในกันเนี่ยยังไงก็ต้องใส่ Salah ไปก่อนเป็นรอง Captain หน้าตาของทีมผมก็น่าจะเป็นประมาณนี้ทีนี้เกริ่นมาเรื่อง Captain ใช้ยาวผมขอสรุป Captain tier list ของสัปดาห์นี้ในมุมมองของผมนะครับ tier หนึ่งผมมองไปที่ Haaland นะครับเพราะว่าไปเยือนนิวคาสเซิลเนาะนิวคาสเซิลผมก็ยังชมว่าเกมรับเขาดีแต่ยังไง Haaland ก็ดูน่ากลัวในทุกๆนาทีที่เขาลงนะครับยังไงผมก็ชี้ไปที่ Haaland ไว้ก่อนส่วน tier หนึ่งคู่กันเนี่ยผม bias ส่วนตัวเลยผมใส่ไปที่แฮร์รี่ Kane ยังไงผมต้องให้แฮร์รี่ Kane เป็น tier หนึ่งแน่นอนเพราะสัปดาห์นี้ผมจะเสี่ยง Captain tier list นะครับ tier สองเนี่ยผมมองไปที่ Salah เนาะเจอแมนยูผลงานไม่ดีทีมมาสัมยังไงต้องใส่ tier สอง tier สามเนี่ยผมขอใส่ไปที่ เค ดี บี ส่วนตัวเอง bias เหมือนกันรู้สึกว่า เค ดี บี เนี่ยผลงานดีไม่ยิงเองก็จ่ายให้ Haaland ยิงได้เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าโอ้โหแล้ว Jesus ไปไหนไม่ติด tier เลยเหรอแต่ลึกๆแล้วก็ติด tier นะแต่ผมรู้สึกว่าส่วนตัวผมเองเนี่ยไม่แน่ใจว่าอาร์เซนอลไปเล่นเป็นเกมเยือนเนี่ยมันจะยังผลงานดีหรือเปล่านะครับ Gameweek หนึ่งเขาเยือนคริสตัลพาเลซเขากดได้ สองศูนย์ แต่ Gameweek หนึ่งบอร์นมัธเตะกับวิลล่าเนี่ยก็ทำ clean sheet ได้ผมก็เลยรู้สึกว่าบอร์นมัธเตะในบ้านอาจจะเล่นอุดหรือเปล่าน้องใหม่ขึ้นชั้นมานะเตะในบ้านกับทีมใหญ่เนี่ยยังไงก็ต้องตั้งรับไว้ก่อนแพ้ก็แพ้น้อยผมก็เลยรู้สึกว่าสัปดาห์นี้ถ้าใส่ Captain Jesus น่ะมีความเสี่ยงหน่อยๆแต่มันก็เป็นความเสี่ยงที่สามารถ take risk ได้นะแต่เพื่อนๆ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มี Jesus อยู่แล้วเนี่ยผมเชื่อว่าส่วนหนึ่งอาจจะเสี่ยงมาใส่ Jesus แต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะไปใส่ตัวพรีเมียมอย่าง Salah ก่อนใส่ Haaland ก่อนเพราะฉะนั้นการใส่ Captain Jesus จะเป็นใส่ Captain ที่ค่อนข้างจะ differential หน่อยก็เลยยังไม่ค่อยแนะนำ Captain Jesus ให้เพื่อนๆนะครับสำหรับวันนี้ Gameweek ที่สามเนี่ยผมก็ขอฝากไว้ประมาณนี้นะครับหากเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันหน่อยแล้วก็ฝากคอมเมนต์เนาะอะไรที่เห็นด้วยเห็นต่างอยากจะแนะนำติชมหรืออยากจะพูดคุยอะไรกันถามคำถามอะไรกันก็ฝากคอมเมนต์นะครับผมเข้าไปอ่านด้วยตัวเองแล้วก็ตอบคอมเมนต์เพื่อนๆด้วยตัวเองเนาะวันนี้ฝากไว้ประมาณนี้ Happy Fantasy ครับ